ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไกด์แพทผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ซึ่งขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะที่เวลาที่คิดอะไรไม่ออก Search Google นะแล้วท่านจะเจอ ช่องเกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์ซึ่งไกด์แพทมีครบวงจรนะคะ ตั้งแต่หน้ากี่ก็คือผ้าไหมแล้วก็อะไรนะกี่ที่ทอหรือว่าเส้นไหมได้หมดนะคะ คุณผู้ชมสามารถแจ้งไกด์แพทได้เลยเพราะว่าไกด์แพทมีพันธมิตรอยู่ในมือมากมายที่จะนำส่งสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหมได้หมดครบวงจร ซึ่ง สองสาม ผืนนี้สี่ผืนนี้ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมจากจังหวัดเชียงรายนะเจ้าจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งทักทายมาเลยว่าสวัสดีค่ะ รับชมนะคะ search Google เจอนะคะต้องการโสร่งไหมสุรินทร์ก็เลยชมเยอะแยะมากมายหลายคลิปแล้วก็มาเห็นคลิปของช่องไกด์แพทนะคะก็เลยได้ทักแชทและพูดคุยกันก็ได้สนับสนุนอุดหนุนเพราะว่าต้องการนำไป เป็นสิ่งที่ใช้สำหรับงานพิธีกรรมสำหรับการไหว้นะคะครูบาอาจารย์เนาะที่ท่านเคารพก็เลือกผ้าไหมสุรินทร์ขอบพระคุณที่สุดเลยค่ะเลือกโสร่งไหมแล้วก็เลือกผ้าไหมสุรินทร์ทอขีดช้างทั้งสองผืนนี้เป็นเอ่ออย่างโสร่งสองผืนผ้าขาวม้าไหมสองผืนตอนนี้วันนี้บ่ายๆน่าจะได้รับแล้วเพราะว่าไกด์แพทอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคิดไม่ออกผ้าไหมสุรินทร์ search Google หรือว่า search ที่ YouTube เจอช่องไกด์แพทอย่างแน่นอนทั้งหมดคุณผู้ชมแค่มีเบอร์ไกด์แพทคุณผู้ชมอยากได้อะไร ผ้าขาวม้าไหมผ้าไหมหลากหลายแบบ แค่คุณโทรมาไกด์แพทจัดให้โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์นะคะราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเพราะเป็นราคาส่งที่ร้านค้านำเสนอให้และมีช่องทางพิเศษและเป็นช่องที่ยุติธรรมที่สุดที่จะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะเป็นผ้าไหมราคาที่คุณผู้ชมได้ไปแล้วต้องประทับใจนะคะผ้าไหมมีคุณค่าค่ะแพทจะไม่ทำให้ผ้าไหมราคาตกหรือว่าด้อยไปกว่านี้เพราะว่าแพททราบว่ากว่าจะทอผ้าไหมหนึ่งผืนยากมากเลยนะคะการสาวไหมเลี้ยงหม่อนไอเป็น ดักแด้ไปสาวไหมแล้วกว่าจะมาเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนไม่ง่ายเลยค่ะนี่โสร่งไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยากได้โสร่งไหมนะคะสี่เมตรสองเมตรเห็นทักในคอมเมนต์ไกด์แพทเนาะคุยมาเลยค่ะติดต่อมากับไกด์แพทได้เลยค่ะทักแชทคอมเมนต์นี้ไกด์แพทก็ไม่รู้ว่าจะโทรหาท่านยังไงเนาะมีคำถามว่าหนึ่ง ผ้าขาวม้าไหม ผ้าโสร่งไหมมีไหมขนาดสองเมตรสี่สิบอันนั้นต้องสั่งทอซึ่งสั่งทอยากมากค่ะเพราะว่าคนที่เขาทอเขาก็จะทอเป็นประจำเพราะฉะนั้นถ้าสนใจอะไรโทรมาหาไกด์แพทไกด์แพทฉีดยาแล้วนะ คุยได้จ้ะ ปรึกษาคุยได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน อย่างผืนนี้ก็เป็นผ้าขาวม้าไหมขีดช้าง รูปช้างก็คือสีขาวและสีเหลือง คุณผู้ชมจะเลือกได้เช่นเดียวกัน ปกติราคา พันสองร้อย ช่วงนี้โปรให้กับคุณผู้ชมที่จะนำไปเป็นของขวัญนะคะ เหลือ หนึ่งพัน เท่านั้นเอง เหมือนกับผ้าไหมโสร่ง ปกติใครที่ซื้อกับไกด์แพทจะทราบว่าเป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อย แต่โสร่งนะคะ เป็นการขอบคุณแฟนคลับ เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย ไกด์แพทไม่ได้แสวงกำไรค่ะ มีค่าส่ง แล้วก็ค่าพัสดุ ค่ามอเตอร์ไซค์แว้นเล็กน้อยเท่านั้นเอง คุณผู้ชมจะรู้ว่าไกด์แพทต้องการเป็นทูตวัฒนธรรม เชื่อมต่อระหว่างคุณลูกค้าก็คือคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ กับแม่ค้าที่ไม่มีช่องทางคือทำไม่เป็น และไกด์แพทเป็นตัวกลางโดยนำมาโพสต์ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ซื่อสัตย์ซื่อตรงรับผิดชอบต่อสิ่งที่กระทำไว้ใจได้ โอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทาง คุณผู้ชมเลือกได้ และจะมีการโพสต์ในผืนนั้นให้ชมก่อนส่ง และก็มีรหัสของสินค้าพัสดุนั้น ให้คุณผู้ชมเช็คปลายทางได้เลยว่า คุณผู้ชมจะได้รับทุกผืนที่คุณผู้ชมซื้อเท่านั้นด้วยนะ อ่า เห็นไหมคะ ทั้งหมดนี้ไกด์แพทส่งไปแล้วนะคะ อย่างผืนนี้ก็แย่งกันซื้อสาม สามคนเลยโทรมาไม่ทันค่ะ มีเจ้าของแล้วแต่ว่า ไกด์แพทจะมีผ้าไหม เอ่อ ที่เป็นโสร่งอยู่นะคะ ในคลิปนี้ช่วยกันช้อปปิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าผืนนี้ส่งไปแล้วมีคนมา เอ่อ แย่งกันซื้อสามสายไม่ทันค่ะ ให้ชมลายว่าก็เพราะว่าลายสวยจริงๆ เป็นทอแปดตะกอโสร่งไหม คุณผู้ชมเลยคิดว่าสวย ใช่ค่ะ สวยจริงๆ จึงไม่ต้องแปลกใจที่มีคุณผู้ชายโทรมาสองสาย แต่ว่าท่านหนึ่งที่รับชมเป็นประจำ ท่านทราบค่ะ ท่านแอดไลน์อยู่แล้ว ท่านก็เลยบอกว่าขอจองเบอร์นี้นำไปตัดเป็นกระโปรงได้ค่ะ สำหรับโสร่งไหมสีหวานแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีอีกนะคะ ท้ายคลิป อย่าเพิ่งหนีไปไหน อย่าเพิ่ง เอ่อ เลิกชมนะคะ มีช้อปปิ้งสำหรับโสร่งไหมสีหวานนี้ ให้ช็อปอีกสามสี อ่า แล้วมีทั้งขนาด สอง เมตร และ สี่ เมตรให้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหยุดดูนะ ดูไปก่อนค่ะ อันนี้ให้ชมผืนที่คุณผู้ชม อ่า อะไรนะ โทรมาแย่งกันเลย แพทถึงบอกว่าถ้ารีบชมให้รีบโทรมาตัดสินใจจองไว้ แล้วโอนมันต่อไปแพทไม่ได้ว่าเลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมรีบโทรมาจองเท่านั้นเองนะคะ ผืนนี้ไปแล้ว แต่ต่อไปอีกสามผืนจ้ะ อ่า ซึ่งผืนนี้สวยเช่นกัน มีคุณผู้ชมเอฟไปเมื่อคืน เพราะว่าไม่ทันผืนเมื่อกี้ แพทก็เลยถ่ายทำส่วนตัว แต่ว่าตอนกลางวันเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับ อ่า ผืนที่ศูนย์หนึ่ง สวยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เหลือแค่สองเมตรนะ ปกติที่อื่นเขาขายกัน พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย พันเก้าร้อย ไกด์แพทไม่ค่ะ ไกด์แพทขายเพื่อให้คุณผู้ชมได้นำราคานี้ไปเป็นของฝากของที่ระลึกในช่วงของปลายปีนี้ หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขอค่าขนส่งณวันนี้ ขนส่งไม่ได้ลดราคาแล้วค่ะ ค่าขนส่ง ห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สำหรับ ศูนย์หนึ่ง โสร่งไหม ทอแปดตะกอนะจ๊ะคุณผู้ชม ขนาด หนึ่งคูณสอง เมตร สำหรับคลิป ศูนย์หนึ่ง นี้ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นี้เหลือผืนเดียว อ่า ต้องให้ไวนะ ตัดสินใจช้า เดี๋ยวไม่ทันนะ แต่ว่ายังมีอีกผืนหนึ่งที่เป็นลายก็สวยนะคะ สีของโสร่งนี้ต่างกัน สาม สีไม่เหมือนกันเลยค่ะ ให้ชมอิ่มๆสำหรับ ศูนย์หนึ่ง เลย แล้วซูมใกล้ๆว่า นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของผ้าไหมจะมันว้าว ส่องประกายมาเลยว่าเขาคือผ้าโสร่งไหม ที่ทอแปดตะกอ โอ้โห แปดตะกอนี่สมาธิชั้นสูงมากเลย คุณผู้ชมนึกถึงไม้ที่อยู่ด้านที่เท้าของคนทอแปดอันนะคะ ใช้สมาธิมาก เพราะฉะนั้นต้องยกนิ้วให้ ต้องรีบซื้อ เพราะฉะนั้นผืนที่สองเช่นเดียวกัน ราคา พันเจ็ดร้อย ไม่ขาย ขาย พันสี่ร้อย นะจ๊ะ อ่า เพราะฉะนั้นให้ไว ผืนนี้เป็น ศูนย์สอง แต่ว่ามี สี่ เมตร หรือ สอง เมตร นี่แพทถ่ายใกล้ๆ เห็นความยาว สอง เมตร ใกล้ๆเลยว่าความสวยของผืนสองก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมนะ ศูนย์สอง นี่สามารถสั่งเป็น สี่ เมตร หรือว่า สอง เมตรได้เลย เพราะฉะนั้นให้ชมเปรียบเทียบระหว่าง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สอง ไกด์แพทพยายามถ่ายทำคลิปแบบนี้ไม่โชว์หน้า เพราะเน้นที่การโชว์ลายผ้าไหมมากกว่าโชว์หน้าไกด์แพท ไกด์แพทออกกล้องได้ค่ะ แต่ออกกล้องแล้วจะให้ทำให้เห็นผ้าไหมไม่ชัด แล้วคุณผู้ชมก็จะทักหลังไมค์ขอดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทำแบบนี้คุณผู้ชมฟังเสียงไกด์แพท แล้วก็ดูลายผ้าไหมไปด้วย แบบนี้ดีไหมคะ ถ้ามีกดถูกใจว่าชอบแบบนี้ในการได้เห็นลายผ้าไหม พร้อมกับตัดสินใจได้ง่ายกว่า ถ้าไกด์แพทอยู่ที่หน้ากล้องแล้วยื่นผ้าไหมใส่กล้อง ผ้าไหมจะไม่ใช่สีจริง ร้อยทั้งร้อยเข้มกว่าและอ่อนกว่านี่คือสีจริงที่ไกด์แพททดสอบจากหลายกล้อง และถ่ายทั้งกลางวันและกลางคืนสำหรับ ศูนย์สอง นี้คุณผู้ชมจะเห็นความแตกต่างเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สำหรับโสร่งไหมปกติ พันเจ็ดร้อย นะ เพราะฉะนั้น พันสี่ร้อย ส่ง ห้าสิบ เนี่ยต้องรีบซื้อคุ้มที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าไกด์แพทไม่ได้แสวงกำไรอะไรมากมาย ค่าทำงานค่าพัสดุแค่นี้ให้แม่ค้ามีการถ่ายของออก มีเงินใช้ประจำวัน คุณผู้ชมจะได้บุญกุศลและไกด์แพทก็มีอะไรทำ ไกด์แพทก็คือคนตกงานคนหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นสนับสนุนแม่ค้าช่องอื่น คุณก็สนับสนุนไกด์แพทเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นมัคคุเทศก์ยังไม่มีการพาทัวร์ตั้งแต่มกราจนถึงวันนี้ ก็ขอบคุณที่ตัวเองได้ทำช่อง และนำเสนอเรื่องผ้าไหม ก็ทำให้มีอะไรทำ เพราะฉะนั้นต้องอุดหนุนไกด์แพทด้วยนะคะ ไกด์แพทเป็นคนสนับสนุนหลายๆคนให้ทำช่อง เบื้องหลังของความสำเร็จของใครบางคน อาจจะมาจากไกด์แพทก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไกด์แพทด้วยนะจ๊ะ ในผืนสอง ถ่ายตอนกลางวันก็จะสวยไปอีกแบบ เมื่อเจอแสง ผ้าไหมจะวัน วาว มันวาว สวยมีมิติ และเมื่อไปสวมใส่อยู่ในตัวคนคุณผู้ชมเชื่อละค่ะ จะสวยและมีเสน่ห์ในตัวของผ้าไหมที่ทอด้วยมือด้วยใจ เพราะกว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนนี่แปดตะกอนี่แพทบอกว่าแพทให้คะแนนเลยค่ะ แค่สามตะกอแพทว่าเขาก็ใช้สมาธิเนาะแปดตะกอเนี่ยโอ้โห ไม้ข้างล่างที่เขาเหยียบอ่ะ แปดอัน ซูฮกยอมรับว่า ผู้ทอผ้าไหมทุกคนทุกผืนเก่งทุกท่านและผู้ที่ซื้อไปก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ทอเขาก็จะได้มีกำลังใจในการทอและไกด์แพทไม่มีการกดราคาหน้ากี่จากร้านใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะและจะไม่ทำให้ราคาผ้าไหมตกตามราคานะคะเพราะผ้าไหมมีคุณค่าทุกผืนเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะคนทอเขาจะได้มีกำลังใจและคนซื้อก็จะทราบว่ามูลค่าของผ้าไหมถ้าเป็นราคาที่เหมาะสมคุณผู้ชมจะไม่เสียดายเงินและทรงคุณค่าทุกผืนจากจังหวัดสุรินทร์ที่ไกด์แพทคัดสรรมาเห็นไหมถ่ายทำอย่างดีทุกมุมให้คุณผู้ชมได้ดูเสมอคุณผู้ชมเลือกเองกับมือเห็นไหมคะขนาดนี้เลยค่ะไล่เห็นโทนสีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ให้แพทให้ชมนานมากเพราะอะไร บางท่าน ชมแล้วเกิดการลังเลไงคะเลยต้องถ่ายทำให้เห็นหลายมุมเพราะเมื่อคืนนี้ถ่ายทำคุณผู้ชมบอกว่าเอาเบอร์นี้แหละค่ะแต่พอแพทซูมให้เห็นความแตกต่างคุณผู้ชมก็ตัดสินใจเองเพราะไกด์แพทจะบอกว่าสีจริงเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแพทจึงถ่ายทำทั้งกลางวันและกลางคืนให้เห็นแสงมันวาวของผ้าไหมที่ทอมือแบบนี้สวยจริงๆค่ะไม่ต้องคิดว่าจะตัดสินใจนานเพราะว่าตัดสินใจนานเดี๋ยวจะเป็นอีกสายเมื่อวานนะคะสามสายไม่ทันเลย แต่นี้เป็นอยู่ท้ายคลิปนะคะใครเข้ามาชมก็จะได้ชมแล้วก็ได้ช็อปไปในตัวเนาะนี่ค่ะให้ชมกันหลายมุมของเบอร์สองแบบอิ่มๆเพราะอะไรคะสวยเหมือนกันค่ะและที่สำคัญเป็นโสร่งที่สามารถนำไปนุ่งโสร่ง นะคะไอ้นุ่งโสร่ง นุ่งเป็นผ้าถุงตัดสำเร็จได้สำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้หมดเป็นเสื้อได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเบอร์ศูนย์สาม อ่าเรามาชมค่ะผืนนี้ยังรอเจ้าของอยู่ค่ะซึ่งลายก็เป็นแปดตะกอเหมือนกันค่ะแปดตะกอเขาจะเรียกว่าทอยกดอกเหมือนกับเป็นดอกพิกุลเนาะเพราะฉะนั้นศูนย์สามนี้ให้คุณผู้ชมตัดสินใจค่ะไม่ซื้อไม่ว่ากันแค่คุณผู้ชมเข้ามาชมในคลิปนะคะไกด์แพทก็มีความสุขเพราะต้นคลิปเป็นขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็ search Google เจอก็ต้องขอบพระคุณไกด์แพท ทำให้คุณผู้ชม ได้สมความปรารถนานี่คือความสำเร็จของการเป็นช่องทางของที่ทำช่อง YouTube เพราะคุณผู้ชมไม่ต้องเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ไกด์แพทส่งถึงบ้านบริโภคให้ท่านถึงบ้าน แล้วท่านจะไม่ช้อปปิ้งกับไกด์แพทได้อย่างไร คุยหลังไมค์ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ ทักทาย save เบอร์ไกด์แพทคุยกับไกด์แพทหนึ่งนาทีแล้ว add ไลน์เพราะว่าเวลาที่ไกด์แพทไม่ add ไลน์เออไม่ save เบอร์ เวลาท่านจะคุยกับไกด์แพทแล้วท่านไม่รับสายไลน์ก็จะติดต่อกันไม่ได้เวลาแพทมีผ้าไหมลายสวยๆ เพราะฉะนั้นต้อง save เบอร์ไม่ถึงหนึ่งนาที แล้วเราก็คุยกันผ่านไลน์นะคะ แล้วทักแชทได้เลยค่ะ เพราะสามารถวิดีโอคอลได้ทุกผืน ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นผืนเต็มๆวิดีโอคอลคุยกับไกด์แพทที่ร้านทั้งหมดมีทุกแบบ แต่ ที่ถ่ายทำมาทั้งหมดในสามผืนนี้เป็นสีจริงทั้งหมดที่ถ่ายทำอย่างใกล้เคียงมากที่สุดทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจติ๊กตอกติ๊กตอกราคา พันเจ็ดร้อย คนอื่นก็ขาย พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย พันเก้าร้อย เนี่ยมั้งแพททราบ แต่ไกด์แพทเป็นราคาส่งค่ะ พันสี่ร้อย ช่วยเหลือทุกคนให้ได้ช้อปปิ้งโดยเป็นราคาเบาๆ เพราะว่าไกด์แพทโปรให้ค่ะ ผู้ที่รับเข้ามาผู้ที่มารับชมในช่องในคลิปจะได้ผลประโยชน์กลับไป แล้วก็ต้องรีบให้ไวด้วยนะคะ ไกด์แพทอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเนาะ แต่ไกด์แพทมีใจและคิดว่าชมลายผ้าไหมชัดๆแบบนี้ดีกว่า และจะได้ตัดสินใจง่าย เพราะว่าถ้าไกด์แพทเสนอกล้องออกมา เดี๋ยวลายผ้าไหมไม่ชัดอีกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าโอกาสจังหวะดีก็ไม่แน่นะคะ อาจจะทักทายเป็นให้เห็นหน้าเป็นบางคลิปด้วย อย่าลืมอุดหนุนนะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ของผ้าโสร่งไหมทอแปดตะกอจากเมืองสุรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ที่แพทย์ถ่ายทำนี้อยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าผ้าไหมนี้ทอมาจากหลายๆอำเภอที่ ไกด์แพทคัดสรรมาว่าผืนนี้คุณผู้ชมบางทีไปเจอตลาดยังหาไม่ได้เลยค่ะ แต่ไกด์แพทเลือกมาให้ชมช็อปถึงบ้านท่าน ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ถ้าไม่ซื้อก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้แพท แล้วก็อย่าทิ้งกันเลยนะคะ เพราะว่าติดตามไกด์แพทมานานก็ช่วยชมจนจบคลิปด้วย ไกด์แพทจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำแล้วก็หาผ้าไหมสวยๆมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมมีความสุขในวันหยุดเอ้ย วันหยุดของท่านที่เกษียณอายุราชการ แล้วก็โชคดีวันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่าน และท่านสุขภาพแข็งแรง ติดตามชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ